อ้อนจังเลยเราอ่ะ น่ารักจังเลยอ้าวนี่เป็นไอนะเป็นละอองเลย มันเหมือนพัดไปเลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องกระต่ายสองล้อครับ และวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวไข่เจียวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่น้ำตกเหวนรกนะครับ เขาบอกว่าน้ำตกเหวนรกนะครับ ก็คือมีเหตุการณ์ที่บันทึก ช้างป่านะครับ ตกเหวนรกไว้นะครับ ตรงนี้ ตั้งแต่ปี 2529 ครับ 2530 31 35 และ 62 นะครับ ล่าสุด นี่คือเสียชีวิต 11 ตัวเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปชม น้ำตกเหวนรกกันนะครับ ฝั่งตัวด้านนู้นนะ ไปกันเลยครับ ด้านในของเส้นทางศึกษาธรรมชาติก็เส้นทาง ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดินค่อนข้างง่ายครับ ตอนนี้เป็นฤดูฝนนะ มีน้ำไหมครับ
มีครับ
น้ำเต็มเลย กี้พี่เขาบอกว่ามีน้ำนะ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงนะ ประมาณ 11 โมงนะครับ ฝนกำลังตกเลย เดินอีกไกลไหมครับ
พอสมควรครับ
<laughs> ขอบคุณครับ โอเค พอสมควรนะครับ <laughs> เส้นทางก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอ้โห มีน้ำเยอะมากเลย เหมือน น้ำหลากนะ ประมาณนั้น แต่ให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ ฮะ อ๋อ
ระวังระวัง
<laughs> ขอบคุณครับ เดินอีกไกลไหมครับ
ขาไปไม่เท่าไหร่แต่ขากลับ ชัน
โอเค อันนี้งูนะ
ครับและที่เราเห็นนะครับก็คือแมงมุมใยทองนะครับมีขนาดลำตัวยาวได้ถึง 40 มิลลิเมตรเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับเพราะว่าพิษของเขาเนี่ยรุนแรงน้อยมากเลยครับมักจะทำให้เกิดอาการปวดกล้ามเนื้อเล็กน้อยและตึงเพียงชั่วคราวเท่านั้นเองครับ
คันด้วย <laughs> โดนแล้วเหรอครับ <laughs> ครับ
พี่ทำช่องเหรอครับ
ใช่ครับเพิ่งทำ <laughs> เคยมาไหมครับ
เคยครับพี่แต่ไม่เคยมาที่นี่
อ๋อฮะ ยังไงนะครับยังไงนะ เคยมา เคยมาหรือไม่เคยมาที่นี่คือ
ใช่ผมไม่เคยขึ้นมาถึงนี่
อ๋อ
มีซีซั่นแรกเลย
มึงก็พูดให้พี่เขาได้เข้าใจดิวะ เฮ้ยอุโมงค์ไม้ไผ่ สะพานไม้ไผ่
เดี๋ยวเอาไปลงด้วย
เรียบร้อยดิ
นี้เป็นทางขึ้นนะครับเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปถึงจุดด้านบนสูงสุดเลยนะ เสียงน้ำดังมากเลย นี่ยังมองไม่เห็นอะไรนะครับแต่ว่าเสียงน้ำดังมากเลยครับ หมอกลงหนาเลยนะครับตอนนี้ โห นี่เป็นทางลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปถึงจุดที่เป็นจุดชมวิวไฮไลท์ของน้ำตกเหวนรกนะครับ ดูทางลงครับ นี่ <laughs> คือทางลงนะ ชันมากเลยครับ เส้นทางอย่างชันเลย <laughs> พี่เดินก่อนเลยครับ <laughs> โอ้โหทางอย่างชันเลย ทางมันแคบนะครับต้องค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดิน <laughs> ต้องค่อยๆเดิน ดูทางดิ นี่คือถ้ามองจากกล้องเนี่ยมันดูไม่ค่อยชันนะ แต่ว่าของจริงนี่เสียวแวบเลย โอเครู้แล้วครับว่าทำไมถึงชื่อว่าเหวนรก นรกสมชื่อเลย <laughs> ดูดิครับ นะครับน้ำตกเหวนรกนะ สุดทางก็จะเป็นแค่นี้นะครับ มันไม่สามารถลงเล่นน้ำได้นะน้ำตกเหวนรกอ่ะเพราะว่าช้างป่าตายค่อนข้างเยอะ
ครับและเมื่อเราไปถึงหน้าผานะครับ จุดชมวิวของน้ำตกเหวนรกนะ เราจะได้เห็นน้ำตกที่สูงหลายชั้นไหลพุ่งลงมาสู่
ดูทางน้ำ
เบื้องล่างนะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนนะ น้ำจะไหลแรงและกระจายตัวเป็นฝอยละอองเหมือนหมอกเลยครับตรงนั้นนะครับ แม้ว่าชื่อน้ำตกเหวนรกจะดูน่ากลัวนะ แต่จริงๆแล้วนะครับ นี่คือสวรรค์ของนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติเลยครับ
เป็นไอนะเป็นละอองเลย มันเหมือนพัดไปเลยครับ ครับโชคดีครับ แต่เราจะต้องเดินขึ้นกันกลับไปทางเดิมนะครับค่อนข้างที่จะชันมากเลยแต่ว่า ขาขึ้นเหมือนไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ขาลงอ่ะแบบน่ากลัว คือเส้นทางอะครับค่อนข้างที่จะเดินง่ายนะ แต่พอแบบ300 เมตรใกล้จะถึงอะครับมันจะเป็นบันไดชันๆเลย เป็นเหมือนบันไดครึ่งหนึ่งอะครับแล้วก็ชันลงไปยาวไปถึงข้างล่างเลยคือตอนลงหวาดเสียวครับแต่ว่าตอนขึ้นนี่คือเหนื่อยมากเลย โอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ผาตอมใจนะครับก็จะมากินข้าวไข่เจียวแต่ว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะเลย ตอนนี้หมอกกำลังลงเลยครับ อากาศค่อนข้างที่จะดีนะ รถค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วคนก็เยอะเหมือนกัน พี่หน้าไหนครับพี่
หน้า43ครับ43ครับ
43 มีแค่จุดตรงนี้ใช่ไหมครับที่ประทับตา
มีอีกจุด ตรงจุดบริการนักท่องเที่ยวครับ ด้านล่างฝั่งปากช่อง
ด้านล่างโอเคครับ
ขอเพิ่มได้เลยครับ
วันนี้เราได้ตาปั๊มมาแล้วครับ เดี๋ยวเราล่าลายเซ็นโอเคครับ เดี๋ยวเราให้พี่เขาเซ็นให้นะครับ อ๋อ ตรงนี้ มีน้ำมันด้วยนะครับ ถ้าขึ้นมาแล้วน้ำมันไม่พอเนี่ยเราเติมตรงนี้ได้นะ นี่เราได้ลายเซ็นช้างนะครับ แล้วก็เป็นคาปิบาร่านะครับ ก็ลายเซ็นที่นี่นะครับ อยู่ตรงผาตอมใจนะครับ คนค่อนข้างเยอะเลย นี่ครับ เราได้ข้าวไข่เจียวที่ผาตอมใจกันละ นี่เราก็นั่งกินข้าวไข่เจียวที่ผาตอมใจนะครับ เมนูไข่เจียวกับแดดร้อนๆ แล้วก็หมอก ควันนะครับ
ชื่อผาตอมใจนะครับ ได้มาจากความสูงและความชัน ความเสียวที่ทำให้ใจคุณวูบ โดยเฉพาะเมื่อคุณได้ไปยืนริมหน้าผานะครับ เหมาะสำหรับสายธรรมชาติและสายที่อยากสัมผัสความตื่นเต้นไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าโชคดีนะครับ อาจจะได้เจอพี่เดี่ยวช้างป่าประจำถิ่น ยืนรับลมอยู่ริมหน้าผาเท่ๆ ให้เพื่อนๆถ่ายรูปกันด้วยนะครับ
เป็นของที่ระลึกนะ นี่นะครับ อุทยานเขาใหญ่ แล้วก็ผมได้เข็มขัดมาอันหนึ่งครับ นี่นะครับ รูปช้าง พี่
ได้
นี่น้องตัวอะไรครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
มันเยอะลูกค้า
<laughs> ขอบคุณครับ
มันมีเป็นพันนะครับ
<laughs> คุณครับ ครับ และตอนนี้แล้วครับ เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เป็นลานกางเต็นท์ลำตะคองนะครับ สำหรับคนที่ ไม่มีเต็นท์ก็สามารถใช้งานร่วมกับเต็นท์ของอุทยานได้นะครับ นี่เขาจะแบ่งเป็นโซนนะครับ โซน A โซน B โซน C นะ ที่นี่นะครับ เราจะพบกับน้องกวางนะครับ ส่วนมากจะเป็นน้องกวางนะ ส่วนใครที่มีโอกาสโชคดีนะครับ ก็จะได้พบช้างด้วยนะ กวางเล่นน้ำครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ลานกลางเต็นท์หินทองนะ อุ้ยน่ารักจังเลย กวางกำลังกินหญ้าครับ น้องกำลังนอนด้วย น่ารักจังเลย กวาง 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 นี่ก็มีอีกตัวหนึ่งนะ กวางกำลัง กินสาหร่าย โหยดำน้ำได้ด้วย <laughs> น้องกำลังกินหญ้า เอ้ย กินหาอะไรกินสักอย่างหนึ่ง น้องกำลังหา หญ้ากินหาปูหาปลากินอยู่ สะบัดขนด้วย น่ารักจุง ถ่ายรูปด้วยได้ไหม นี่อาจจะพบกวางได้นะครับ ตรงนี้นะแถบนี้นี่น้องน่ารักมากเลย เจ้าตัวนี้น่ารักมากเลยครับ เหมือนน้องกระปุยเลย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ทำหูแบบนั้นด้วย ขอถ่ายรูปได้ไหมจ๊ะ อุ้ยน้องน่ารักจังเลยอ่ะ ฝนจะตกแล้ว ขอถ่ายรูปหน่อย อ่ะ เราถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ 1 2 3 1 2 3น่ารักจังเลย 1 2 ทำหูด้วย ทำหู 1 2 3อ้อนจังเลยเราอ่ะ น่ารักจังเลย อ้าวหนีซะละ <laughs> ค่อนข้างเดินง่ายกว่าเหวนรกเยอะเลยนะ น้ำตกเหวสุวัต ช่วงนี้เป็นเดือนกรกฎาคมนะครับ น้ำเยอะมากเลย นี่น้ำเยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเดินเข้าไปในถ้ำได้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปโพรงด้านตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งตรงนู้นนะ ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ใหญ่โตมากเลย น้ำแรงมากเลย ตอนนี้เราก็ลอด กิ่งไม้เข้ามาแล้วนะครับ เหมือนกิ่งไม้จะหักลงมานะ ปิดทางเข้านะครับ เป็นถ้ำนะ เป็นโพรงถ้ำ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ หนองหอดูหนองผักชีนะครับ เดินทางนี้เหรอครับ เดินทางนี้หรือว่าทางนี้ เดินลึกไหมครับ700 เมตรถึงตรงหอใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ โอเคครับเรานึกว่าเดินทางนู้น เดินชมธรรมชาติหนองผักชีนะครับเราจะไปดูหอดูสัตว์กันดูซิว่า เราจะพบกับสัตว์อะไรบ้างนะครับ เส้นทางก็จะเป็นดินนะครับเป็นเหมือนทางรถนะเดินค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ตรงนี้ทางเริ่มแฉะแล้วครับ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าประมาณ700 เมตรเนาะถึงหอดูสัตว์นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตรงนั้นจะเดินต่อไปอีกได้อีกหรือเปล่านะ เหมือนเราอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณาเลย แต่ก็ไม่เคยไปทุ่งหญ้าสวรรณานะครับอันนี้ กลับบ้านน่าจะเลอะขี้โคลนแล้วครับ ก็เดินอีกไม่ไกลแล้วครับตอนนี้เราก็ถึงหอดูสัตว์แล้วนะก็คนส่วนมากก็จะมาอยู่กันที่นี่นะครับ ทางเดินก็ค่อนข้างง่ายนะครับอย่างที่บอกนะแต่ว่าเป็นหินโคลนนะเพราะว่าฝนมันเพิ่งจะตกไปนะครับมันจะเป็นโคลน บรรยากาศโคตรดีเลยครับ ดูวิวดิครับ เดี๋ยวผมพาไปถ่ายวิวข้างบนนะวิวสวยขนาดไหนด้านบน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เรามาดูมุมนี้กันโอ้โหว้าว เป็นไงครับสวยไหมครับ
หอดูสัตว์หนองผักชีนะครับ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ กิโลเมตรที่ 33ถึง35 นะครับ เป็นจุดชมวิวสัตว์ป่าในเขาใหญ่ ระยะทางในการเดินทางนะครับ ประมาณ 1 กิโลเมตร รายล้อมไปด้วยทุ่งหญ้าและโป่งธรรมชาติ มีโอกาสที่จะพบเจอสัตว์ป่านะครับ อย่างเช่นช้าง กระทิง นกเงือก หรือหมูป่านะครับ เวลาในการแนะนำนะครับ ช่วงเย็นนะครับ จะเป็นช่วง 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ จะเป็นช่วงที่สัตว์ออกมาหากิน เหมาะสำหรับคนชอบธรรมชาติ แล้วก็เส้นทางเดินไม่เหนื่อยมากนะครับ และนี่คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ
ครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับช่องกระต่ายสองล้อก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันนะฝากติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ